ปัญหาที่นำไปสู่การสร้างนวัตกรรม 1. นักเรียนขาดทักษะพื้นฐานการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้อง 2. ขาดสื่อและอุปกรณ์ฝึกทักษะที่เหมาะสมในบริบทของโรงเรียน 3. กิจกรรมการเรียนการสอนขาดความหลากหลาย ไม่ดึงดูดความสนใจผู้เรียน 4. ผู้เรียนมีปัญหาด้านสุขภาวะทางกาย ขาดโอกาสในการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน สรุปปัญหาโดยย่อ จากการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน พบว่ายังขาดทักษะพื้นฐานด้านการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง เช่น ความว่องไว การทรงตัว และการเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งยังขาดอุปกรณ์ฝึกฝนที่เหมาะสม ทำให้การพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านพลศึกษายังไม่เต็มศักยภาพ จึงได้สร้างนวัตกรรมตาราง 9 ช่อง เพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะ นวัตกรรมการเสริมสร้างทักษะความคล่องแคล่วว่องไวด้วยตาราง 9 ช่อง ซึ่งเป็นเครื่องมือพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านพลศึกษา ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ จากการสังเกตพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะพื้นฐานด้านการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง เช่น ความว่องไว การทรงตัว และการเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่ว จึงได้นำแนวการจัดการเรียนรู้บูรณาการ สร้างนวัตกรรมตาราง 9 ช่องขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ตาราง 9 ช่อง เป็นอุปกรณ์ฝึกซ้อมที่ออกแบบมาให้เรียบง่าย ใช้วัสดุที่หาได้ง่ายภายในโรงเรียน ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการก้าวขา เคลื่อนที่ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลัง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การกระโดด การก้าวขาเป็นจังหวะ และการหลบหลีก โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาความคล่องแคล่ว ความแม่นยำ และการตัดสินใจในระหว่างการเคลื่อนไหว หลังจากการนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ พบว่าผู้เรียนสามารถพัฒนาความคล่องแคล่วว่องไวได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางกาย เพิ่มความมั่นใจในการเคลื่อนไหว รวมถึงยังสามารถนำไปปรับใช้กับกีฬาประเภทต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมตาราง 9 ช่อง ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างทักษะพื้นฐานทางพลศึกษาเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างสุขภาวะทางกายให้กับนักเรียนในระยะยาว